Hallo zusammen เรียนภาษาเยอรมันกันค่ะ ยังอยู่ในหัวข้อเดิมนะคะ ก็คือ Präteritum ของ verb sein กับ haben ส่วนข้อนี้ก็จะเป็นบทสนทนาค่ะ เราจะต้องเลือกเติมจากรูปประโยคเนาะว่าประโยคนั้นต้องใช้อดีต หรือว่าประโยคนั้นเป็นปัจจุบัน วิธีสังเกตส่วนใหญ่ก็จะดูคำบอกเวลานะคะ อย่างเช่นเมื่อวานนี้ก่อนหน้านี้เดือนที่แล้ว มาเริ่มเลยค่ะ ประโยคแรกเขาก็เติมมาให้เราเนาะจะได้ว่า Früher war ich Single เมื่อก่อนเนี้ยฉันโสด มีคำว่า früher ที่แปลว่าก่อนหน้านี้นะคะ เพราะฉะนั้นรูปประโยคจะเป็นอดีตแน่นอนเลือกใช้ war ต่อมาค่ะ Ich จุดจุด oft eine Freundin aber nie lange แปลว่าฉันเนี่ยก็มีแฟนบ้างนะ แต่ว่าไม่เคยคบกันยาวๆเลย เป็นการเล่าเรื่องในอดีตนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็จะเลือก ich hatte เนาะ จะผันเป็น hatte ค่ะ ประโยคถัดมานะคะ jetzt jetzt เนี่ยแปลว่าตอนนี้ เพราะฉะนั้นเรารู้ทันทีเลยว่าประโยคนี้จะเป็นรูปปัจจุบัน เราเลือกตอบคำว่า bin ค่ะ Jetzt bin ich verheiratet ตอนนี้ฉันก็แต่งงานแล้ว Meine Frau จุดจุด aus Korea แฟนของฉันเนี่ยมาจากเกาหลี เราเลือกใช้รูปปัจจุบันนะคะ เพราะเป็นการเอ่ยถึงภรรยาสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันหรือว่าความเป็นจริง เราเลยเลือกตอบคำว่า ist ค่ะ ทีนี้นะคะเขาก็จะเริ่มเล่าเรื่องในอดีตแล้ว เขาบอกว่า in Korea จุดจุด sie Sekretärin ตอนที่อยู่เกาหลีเนี่ย เธอเนี่ยเป็นเลขา เราเลือกใช้ war นะคะ อันนี้เฉลยผิดนิดนึง จะได้ว่า in Korea war sie Sekretärin ประโยคถัดมาก็ยังเป็นอดีตค่ะ เลือกใช้คำว่า waren Wir waren zweitausendacht zusammen in Seoul มีการระบุปีนะคะ ก็คือจะเป็นการเล่าเรื่องในอดีตเนาะ ประโยคถัดมาค่ะ Wir waren dann sofort gute Freunde ยังใช้รูปอดีตอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นการเล่าถึงว่าตอนนั้นน่ะที่เจอกันเนี่ยปี สองพันแปด เนี่ย พวกเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ประโยคถัดมามีคำว่า heute แปลว่าวันนี้ กลับมาใช้รูปปัจจุบันนะคะ ก็จะเป็น heute sind wir ein Paar ตอนนี้เนี่ยเราก็เป็นคู่สมรสกันแล้ว Wir sind jetzt glücklich ตอนนี้เนี่ยพวกเรามีความสุขมาก ใครสนใจคอร์สเรียนภาษาเยอรมันหรือหนังสือสรุปแกรมมานะคะ ก็ทักไลน์มาได้เลยตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆเพียบ